อันนี้เป็นพริกรอบสองแล้ว <laughs> เพราะรอบแรกกินมันไปแล้ว อีกรอบหนึ่งมันรอบแรกก็กินพริกอย่างนี้ไปกับข้าวต้มปลาวันนี้ใส่พริกอีกรอบหนึ่งกินรอบสองร้านครัวศรีเทพนะนครพนม อยู่หน้าโรงแรมศรีเทพอ่านี่โรงแรมศรีเทพครับ กินแล้วก็กินแล้วก็อิ่ม <laughs> กินแล้วก็อิ่ม ห้องพักห้องประชุมจัดเลี้ยงอาหารกาแฟ
เวียดนามก็จะเป็นแบบแบบนี้แบบ
ศูนย์สี่สอง ห้าหนึ่งสอง สามเก้า
เนี่ยค่ะ
ห้า ศูนย์สอง ห้าหนึ่งสอง สองแปด
เครื่องดริปมาให้แล้วเราก็รินเองเหรอ
สี่
ใช่ใช่ค่ะให้มันหยดหมดก่อนแล้วค่อยเอาไอ้กาแฟออกแล้วค่อยเทนมผสม
นี่
ลองไหมคะ
เอาลองถ้าทำไม่เป็นมาทำให้เหรอ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูทำให้ก็ได้ค่ะ
อันนี้เพิ่นมีอันนมสดแล้วก็นมเอ่อเอาเอาออกมาจังซี่เนาะเอาออกมาจังซี่อันนี้ก็สิเอาไปบ้างนี่บัดนี้
โอ้มันโกรธละ อ่า
นี่
<laughs> กำลังไม่ถึงแล้ว
นครพนมครับนครพนมยามเช้าครับโอ้ <laughs> โอเคกินได้เลยครับบัดนี้กาแฟเวียดนาม